เนี่ยว่ายน้ำนี่ มาเป็นยานเลย
พอได้ได้ยินเสียงคน
เห็นไหมคือมาเป็นยานเลย ตัวตัวบน
ฮะนะ
มาเป็นยานเลยไปตายเลย
โอ้ตัวเต้าก็ยังดิ นะบ้าว ตัวเดียวไอ้รำนี่ นี่ ตัวเดียวไอ้เทิบนี่
เออ กินน้ำเลี้ยง โอ้ ข้าวท่วมเลย
ใต้แต่ข้างบน แหน่งแหน่งโผล่
เออ
ตัวใหญ่อยู่ล่างตัวเล็กอยู่บนนะตาเห็นวิ่งแต่แนวบนเลย
ลาก ซี่ ตากันลากซี่ลากซี่ ช่วย ดูสลิงลำเลียง
อืม รอบที่สองพิชิตสำเร็จ
เนี่ย จะริ่ง
อ๋อเนี่ยขึ้น เอาน้ำเอาอันขึ้นมาตอนสงกรานต์
ไม่
จริง
เขา ตั้งไว้ เวลาก้นแต่ ข้าราชการหรือจันผู้ใหญ่ได้แต่ก็มานี่
อ๋อ
ขึ้นจากโน่น
พอได้ขึ้นต่าง
นี่
ขึ้นต่างซาริง
ขึ้นมา ตรงทิ้งอันนี้ มาเที่ยวขึ้นเลย
อืม
นี่มาจาก ขึ้นวัด ก้าวัดเลยมาเดินมาขึ้นกระดิ่งตรงนี้
ที่จอดรถนั่นนะ
ไม่ใช่เลยนู่นก็ก้นก็นู่นนู่น
อ๋อ
นี่ต้องเดินมานี่เดินมาขึ้นมาวัดนี่
อ๋อ เดินขึ้นไปบนวัด
เออเดิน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 มา
นะ